ครับ สวัสดีครับ เอ้า เสร็จยังอ่ะ ฮะ
ไปเอารถมา
อ๋อ จะล้างรถหกล้ออีก บอกว่ารถสตาร์ทไม่ติด
เอามาล้างเสร็จตั้งป้ายเลย ติดป้ายเลย
<laughs> ติดทำไม
ขาย
<laughs> เออจะยุให้แต่การขายรถเลย <laughs>
อ๋อล้างสะอาดได้ติดป้ายกันหมดเลย
โอ้
ขอแต้มหน่อย
อ่าไปเต็มก่อนเขาเลย ทริปเที่ยวไหนอังนนท์ทริปเที่ยวไหน
เที่ยว
ไอเนี่ยมอไซค์เนี่ย ฮะ
ไม่ไปไหน
จะออกจะออกทริปไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยว มาเลเซียครับ
มาเลเซีย มาเลเซียนี่เราขี่จากไหน
ขี่จากบ้าน
ขี่จากบ้านขี่จากบ้านกรวดนี่นะ
อ๋อ
ฮะ
โอ้ไม่ใช่ ไปไม่ได้ไปไหนแล้ว
มันต้องต้องทำพาสปอร์ตไหม
เห็นเขาว่าต้องทำ
ต้องทำใช่ไหมแล้วมอไซค์อ่ะ
ครับขึ้นทางด่วนได้ด้วยเหรอมอเตอร์ไซค์
ฮะ
ขึ้นทางด่วนบนมาเลเซียได้ด้วย
มาเลมาเลเซียประเทศมาเลเซียมีเขาให้มอไซค์ขี่ข้างบนได้
ใช่ครับ
แต่ประเทศไทยขี่ไม่ได้ อ๋อ อันนี้ไปสืบข่าวมาแล้วใช่ไหม
ตอนผมไปกลางเต็นท์ลุงนั้นพูดไงลุงที่แก ขับมอเตอร์ไซค์ไปกลางเต็นท์ด้วยกัน
แกแกก็เลยหาแนวร่วม
ไม่แกไปแล้ว
อ๋อแกไปมาแล้ว
แกบอกว่าอู้สนุก
สนุกเลยเนาะประเทศเขาเนาะ
ไม่เคยเห็นหรอก
เออหีเราไม่ต้องไปนั่นหรอกเราไปลาวก่อนดีกว่าไหม
ลาว
<laughs>
จันจูไปเที่ยวลาว
เออเลย โอ้สู้อาจารย์ชูไม่ได้
ต้องทำพาสปอร์ตใช่ไหม
สู้อาจารย์ชูไม่ได้อาจารย์ชูได้เข้า
ต้องทำใช่ไหม อืม
ทำนี่ไปทำได้เลย เอาสักสิบปีไปเลยพันห้า
มีตังค์ที่ไหนเที่ยว
ฮะ
มีตังค์ที่ไหนเที่ยวเงินเงิน
เอา
หนึ่งกีบเท่ากับศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งบาท ถูกมาก
ถูกแต่เขาไม่ใช้เงินเขาไม่ใช้เงินกีบก็ใช้เงินไทยไม่ใช่นี้
เขาใช้เงินดอลลาร์นะ ใช้เงินไทยวะ
เออประเทศลาวก็ใช้เงินไทย แต่มันก็มันก็ยังมีใช้เงินลาวอยู่ หาไปเที่ยวลาวไหม เราเราเราให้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 จานชูพาไปให้จานชูเป็นไกด์นะ
เออ
เออ
ไม่ต้องเปิดโรงแรมนอนบ้านได้
ไหนเฮ้ยเราก็นอนแต่มันจะมีไหมน่ะ
เดี๋ยวผมเอาเต็นท์ไปกาง
มีรีสอร์ทให้เรานอนไหม ฮะ
ไม่รู้เลย ไม่เคยไป
เนาะ
ต้องดูในคลิปเขาไปเที่ยว
ไม่ไม่ต้องต้องถามอาจารย์ชูว่ามีรีสอร์ทไหม เนาะ
จันชูไม่ได้เข้าไอ้นั่นเลยใช่ไหมไม่ได้เข้าไอ้
ไหน ไม่ก็อาจารย์ชูเข้าไป
เวียงจันทร์ ได้เข้าไหม ไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดูคลิปอะเขาก็ถ่ายแค่บ้านบ้านเขาไอ้บ้านที่สานไม้ไผ่อะไรแบบนี้นะ
ครับ
อยากไปดูอ่ะอยากไปเห็นอ่ะ
คนดูเยอะเลยเนาะ จันชูคนดูเป็นหมื่น
อู้ยทำไมจะไม่ดูเนาะก็ประเทศเขาเนาะประเทศลาวเนาะ เอออยากจะไปเลยเนี่ย
เอาไปมันจะไหม้ไหมนี่
ไหน
นี่ สีมันจะเหม็นไหม
เหม็นแหละครับไม่แหละถ้ามันร้อน
ถ้าเราไปทำคลิปที่อันนี้ไป
ทำที่ไหนอ่ะ
เข้าไปช่องไซต์กู
ช่องสายตะกู อ๋อเฮ้ยวันนี้วันอะไร
วันพุธครับ
ก็ให้เขาเปิดไหมล่ะ
เออเปิดวันนี่
เปิด
เมื่อสมัยเด็ก
แล้วเราไปทำอะไรทำตรงไหน
เดินวิ่งตลาดแบบเออมือแล้วบอก
อู้ไม่มีหรอกผมว่า
เนียน
มีนี้ อืม
เข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
คนสุรินทร์
ฮะ
คนสุรินทร์
คนสุรินทร์
เขาให้เข้า
ขาว
แล้วลุงชายลงไปเขมรได้ไหมต้องมีพาสปอร์ตไหม
ได้ มีมีมี
ลงไปเดินเล่นนะ
ก็ไปอยู่ไป
ไม่ที่ลุงชายไปเดินซื้อของเดินเดินบ้านเขา
ไปประเทศเขานะ
นั่นแหละ ไปกี่วันไปวันเดียว
ก็ก็ พาสปอร์ตไปเป็นอาทิตย์นู่นแหละ ไปอยู่เป็นอาทิตย์อ่ะ
ที่นั่งสามล้อนั่นนะใช่ไหมนั่งสามล้อ
นั่งสามล้อได้ไปเสียมเรียบนู่นแหละ
ไม่ที่ถ่ายคลิปนั่นน่ะ
อ๋อที่ถ่ายคลิปนั้นอยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
ที่มีบ้านมีร้านค้าอะไรเงี้ย
ก็นั่นแหละ ที่ไปนั่งกินกาแฟ
นั่นเลย
กาแฟเขาก็อู้อย่างว่าเลยเนาะ
จืดไหม
<laughs> ก็กินกินไป
เนี่ยรู้จักเรา นกบาล
มันจะมีอะไรให้เดินสายตะกูนะ มันไม่ค่อยมีคนเข้าดิ มันจะมีไหมนะคนขายของนะ
จะรู้ไหมล่ะ
ก็นั่นแหละ
ถ้าไม่ไปดูแล้วจะ
เออก็ผมก็ไม่เคยไป
จะมีไหมเออมันจะมีไหม เออ
<laughs> ผมก็ไม่เคยไปเลยนี่
ถ้าไม่ไปดูอ่ะ
เออ ไม่เคยไป
มัวแต่สงสัย
โอ้ มันก็แต้มไปครับ รถมอเตอร์ไซค์ออกทริป ไม่รู้จะไปทางไหนล่ะเสียนนท์
ไหน ขับเล่นแถวบ้าน
<laughs> ออกทริปออกทริป รถเดิมๆครับ นี้ เจนนท์นี่ซื้อรถนี้มา ซื้อซื้อรถนี้มาเป็นรถเก่าใช่ไหม ซื้อมาในราคาเท่าไหร่
สามพันบาทครับ
ซื้อมาในสามพัน แล้วก็ เอามา modify เนาะ
ครับ
เอามา modify อะไรเปลี่ยนมากนี่
โอ้โหไม่ต้องพูดครับเปลี่ยนทั้งคันครับ
<laughs> เปลี่ยนทางการ
ไม่มีอะไรเดิมเลยขนาดโครงยังเปลี่ยน
เอา
แล้วก็ตอกเลขใหม่
เอาแล้วทำไมงั้นน่ะ
โครงมันตัดมันตัดต่อมา
อ๋อก็เลย
แล้วก็เลยเจอโครงใหม่แล้วก็
อ๋อสั่งสั่งโครงสั่งโครงจากศูนย์เลย
ตอกเลข ใช่ครับแล้วก็ตอกเลขเครื่องก็เนี่ยแข้งอ่ะที่มันเป็นเลขเครื่องก็ใหม่
อืม
แต่เอาไปตอกเลขแข้งแตก
แล้วนี่ต่อภาษีภาษีอะไรเขาตรวจอะไรได้ไหม
ผมจดผมว่าจะจดมา
จดใหม่เลยใช่ไหม เท่าไหร่อ่ะ
สามพันห้า
สามพันห้า
ซื้อรถใหม่ดีกว่า
นั่นแหละเนาะ อันนี้เฉพาะแต่ชุดสีมันก็เท่าไหร่แล้วนี่ สติกเกอร์นี่ปิดเอง
เพื่อนทำให้
ฮะ
เพื่อนทำให้
เพื่อนทำให้สั่งสติกเกอร์มาติดแต่ชุดสีมันก็เป็นแค่แค่สีของมันมาเลยเนาะ
ครับ
อืม
ดีไหม
อืมครับ
คือไหม
มันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
ไม่มีอะไรถ่ายไง
ไม่มี
ถ่ายคลิปให้มันสร้างสรรค์หน่อย
เอ๊ะขนาดนี้ก็สร้างสรรค์แล้วจะไปสรรอะไรอีก
ลงทุนหน่อยลงทุนหน่อยนู่นน่ะตากลงตากแดดหน่อย
ก็ ถ่าย ให้ เอฟ ซี ดูว่าเราทำอะไรมั่งวันนี้
มายืนอยู่แต่ในร่มนี่แหละ
<laughs>
โอ้มายืนถ่ายตากแดดมันนะ
ลูกคุณหนูลูกคุณหนูก็จะไปตากแดดยังไงดำหมดนั่นแหละ โอ้
วันนี้เรากินยาสมุนไพรทั้งวันครับ
กินกินสมุนไพรทั้งวันนี่ผมล่อไปสักสามสี่แก้วแล้ว จะได้ได้เอาเชือกมัดไว้แล้ว ตัวเบาเลย เดี๋ยวไป ถามน้องนนท์ต่อถามเซยนนท์ต่อ รถคันนี้ซื้อมาสามพันครับเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ไปก็หมดประมาณสามหมื่น ถ้าออกรถใหม่เนี่ยก็แจ๋วเลย
ออกรถใหม่ยังดีกว่า
<laughs> ใช่ออกรถใหม่อย่างดีแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับใจมันรักนี่แหละก็เรียกว่าบอกว่าใจมันรัก
นะครับข้อคิด
เอ
ก็ออกรถใหม่ครับ
อ คือว่าใจมันรักครับเราออกรถเก่ามา เราก็ทำแต่งไป แต่ถ้าออกรถใหม่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีความรู้ใช่ไหม อ่าเจนนท์บอกว่างั้น
มันไม่มีสตอรี่
อ่ามันไม่มี <laughs> สตอรี่ ครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ